ขององค์การบริหารส่วนตำบลอีเซในครั้งนี้ การจัดงานวันเด็กในวันนี้ เราทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนว่า เขาเหล่านั้นจะเติบโตขึ้นเป็นกำลังสำคัญของสังคม และเป็นผู้รับผิดชอบ เป็นการพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า สืบทอดความเป็นชาติต่อไปในอนาคต ผมเชื่อว่ากิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นในวันนี้ จะทำให้เด็กและเยาวชนได้รับความรัก ความอบอุ่น ความปรารถนาดีจากผู้ใหญ่ และจะทำให้เด็กรู้สึกตระหนักถึงความสำคัญ ในบทบาทหน้าที่ของตนเองที่มีต่อครอบครัวชุมชน และสังคมได้ในโอกาสต่อไป ในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2567 ขอให้เด็กและเยาวชนทุกคน ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่งของประเทศชาติ จงเตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับภาระหน้าที่อันสำคัญ ด้วยการตั้งใจขยันศึกษาเล่าเรียน หมั่นฝึกฝนตนเองตลอดจนปฏิบัติกิจกรรมต่างๆให้เป็นประโยชน์ ให้เกิดทักษะและมีประสบการณ์ เพื่อที่จะนำความรู้ไปใช้ดำรงชีวิตอย่างมีความสุข และเพื่อความเจริญมั่นคงของชาติไทยอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเรากระผมขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงาน ผู้มีอุปการะคุณที่ให้การสนับสนุนการจัดงานวันเด็กแห่งชาติครั้งนี้ และขออำนวยอวยพรให้เด็กและเยาวชนที่รักทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกระผมขอเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ขององค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ ณ บัดนี้ครับ